นี่เธอมาค่ะเจอของเล่นของวัยรุ่น TikTok ด้วย
อะไรอีกอะ
นี่ วัยรุ่นคอกซิ่ง
อือหือ
เห็นปะ มีคำคมด้วยนะ
มีคำด้วย
บารมีพ่อแม่ จัดจ้านในย่านนี้
เอาไปแปะตรงเนี้ย อ๋อ
บางเซเว่นมันไม่มีนะ ถ้าเห็นเขาเล่นกันนะ นี่
สีดำด้วย
220 บาท
โอ้โหแพงว่ะ
มาจอเลตกระบะคอกซิ่ง
อือหือ แพงแพง
หมดแล้ว อันนี้ไม่ใช่
นี่ไม่ใช่
อันนี้คนละสไตล์
นี่เอางี้ได้ไหมถูกกว่า79 บาท
<laughs>
<laughs> นี่คนตัดไม่เอาอะ
สนใจปะ เฮ้ย rare item นะ
แรงไงของแรงนี่มีอยู่ที่เซเว่นกาญจนบุรี
เออ
ใครสนใจก็มาจัดได้ มีหนึ่งคัน ของซิ่ง ดูดิ จัดจ้านเลยเนี่ย สติ๊กเกอร์ แปะข้างรถท้ายรถแม่ เออว่ะเท่ว่ะ